เพิ่งเสร็จหมาดๆเลยครับผมกับ Isuzu D-Max แต่งซิ่งครับเหมือนที่บอกของรถกับป๊อป10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มแต่งทรงลงแม็กให้ฟรีนะครับบทนี้ไม่คิดต่างแถมมารถนะครับเอาเงินไปอีก100,000ทองอีก1เส้น10คนแรกเท่านั้นครับกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข10แล้วก็โทรไปที่เบอร์
088-626-2824 ครับ
โอเคครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จแบบใหม่ๆร้อนๆเลยโอ้โหฝากระโปรงไล่เบามากนะครับโอ้โหโคตรสวยเป็นไงไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกสั่งมาแล้วนะครับเหมือนที่บอกพี่เพราะว่าครับนโยบายอยู่แล้วรถมือ2สภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ดอกเบี้ยมือหนึ่งนะครับเน้นเปลี่ยนไม่เน้นซ่อมอันนี้เดี๋ยวซื้อไฟตัดหมอกเปลี่ยนติดให้ใหม่เลยให้ดูแม็กก่อนครับจัดตรงหล่อๆเป็นเหมือนทางเลือกครับพี่ถ้าอย่างนี้นะเหมือนที่บอกพี่ออกใหม่ดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นใช่ไหมแต่มาหาผมครับออกรถ10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มทองอีก1เส้นแถมงวดหลักพันไม่ถึงหมื่นใครอยากได้10คนแรกนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะแล้วพิมพ์เลยครับว่าสุดจัดพี่ให้ดูนะครับแม่มีจอด้วยนะมีจอทุกอย่างครบวัดบูธมาครับ โอ้โหเป็นไง โอ้โหอย่างเท่ผมบอกก่อนนะครับรถทุกคันการันตีครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวหรือความไฟไหม้กลับมานะครับให้ดูครับพี่สวยๆเลยคันนี้ ใครสนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยทุกช่องทางวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ